หม้อสำหรับที่ชาวอินเดียเขามาตักน้ำแล้วเพื่อไปบูชาที่บ้าน เขาเลยตั้งชื่อว่าการมีทั้งหมดปัจจุบันนี้แปดสิบสี่ท่าน้ำอยู่ แปดสิบสี่ท่าน้ำ แล้วในยามเช้าๆเนี่ย จะมี ชาวฮินดูวันนี้ถือว่าน้อยมากเขาเดินทางมาอาบมาสรงน้ำ ยามเช้าในโยม หนาวก็หนาว หนาวก็หนาวเย็นก็เย็น ที่ท่านเจ้าคุณอาจารย์เล่าให้พวกเราฟังว่าถึงแม้มันจะหนาวมันจะเย็นแต่เขามีความอบอุ่นใจเพราะเขาอยู่ใกล้พระแม่เจ้าพระแม่คงคา อยู่ใกล้พระแม่คงคา ฝั่งทางโน้นน่ะ ตรงนี้จะเป็นท่าอาบน้ำที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดโยมตรงนี้ ท่าทศวเมธท่าทศวเมธลงมาที่ตรงนี้ ในยามค่ำคืนเวลาหกโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่ม กินนั่นกี่ ฮะ เฮ้ย มองไปที่แสงพระอาทิตย์นะครับทุกท่านได้หันหน้าไปทางแสงสุริยเทพจุดเทียนเสร็จแล้วนั่งลงนะครับเพราะจะถ่ายภาพครับ
ซึ่งเป็นแสงแห่งความสว่าง ที่แผ่ประกายให้มนุษย์ทั้งหลายได้ใช้สอยในวิถีชีวิตประจำวันโปรด มองไปที่กระทง เราจะได้บูชาพระบรมสารีริกธาตุ ที่พระเจ้าพระชักกสิงห์ได้ขุดค้นพบจากที่กาสถูป สัต บทว่าตามทามิ สัพพโส อะหังวันทามิ ทาตุโย ตัสสานุภาเวนะ อัฏฐปุริสปุคลาเอสาภควโต วะกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัน หรณิโยอนุตตรังปุญญัง กัสสติใครที่เตรียมผมเตรียมเล็บมาก็ใส่ในกระทงนะได้ลอยสัพพทุกข์สัพพโศกว่าตาม อิติสุขโต อรหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปัทวีคงคา พระภูมิเทวา ขมามิหัง มองไปที่แสงพระอาทิตย์นะครับ สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวัน เยสามพาทานังสามพาลาพังภวันตุเม รัง ตุสุรังคันตุสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ วิวันชัยเย ปลาปล่อยเลยนะโยมแล้วเรือมันจะไม่ไปมันจะเกาะเราตลอด หน้าที่ตรงนี้นะเวลาคนตายไปแล้วน่ะมีอยู่ห้าประเภทใช่ไหมตายไปแล้วเขาจะไม่เผา จะมาถ่วงลงน้ำลงไป จุ่มลงน้ำปุ๊บเลย มีศพเด็กศพที่ถูก ศพที่ถูกฟ้าผ่า ฟ้าผ่า ถูกงูกัดคืองูที่อยู่ในคอพระศิวะมองไปที่ซากศพ ที่ฟองฟองแห่งฟอนฟืนที่เขาก็ มองไปว่าวันนี้ และร่างกายของเราก็เป็นอย่างนั้น สถานีสุดท้ายของชีวิตทุกคนเหมือนกันหมดร่างกายของมนุษย์ตายไปแล้วชีวิตของมนุษย์ คือสามารถที่จะเป็น ท่อนแห่งฟืนได้แต่ชีวิตของมนุษย์นั้นตายไปแล้วไม่มีประโยชน์ นะไม่มีประโยชน์อนิจจาเพื่อเป็นอนัตตลักขณกถาแก่ญาติโยมทั้งหลาย